มาแนะนำสวรรค์ของคนอยากลดน้ำหนักแบบเห็นผลแล้วก็ถาวรแล้วก็ยาวนานค่ะ ที่เห็นอยู่นี่คืออะไรรู้ไหมคะ คือโปรตีนทุกคนเป็นโปรตีนรูปแบบใหม่เจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยเลยนะคะ ที่ร่วมมือกันของ 3 ความปังก็คือคุณหน่อยค่ะดิฉันเองนะคะ แล้วก็คุณอ้ำพัชราภาแล้วก็คุณเอสุภชัยค่ะ ร่วมกัน 3 คนนะคะ ที่ทำโปรตีนตัวนี้เข้ามา เพื่อที่จะให้นักลีนหุ่นนะคะ ได้ลีนหุ่นแบบสมใจเลยค่ะ จะบอกว่าลืมการกินโปรตีนแบบเดิมๆไปได้เลยบางคนบอกว่ามันลื่นมันฝืดคอมันเฝื่อนมันไม่อร่อย หรือจะให้ไปกินอกไก่ปั่นก็ไม่สามารถกินได้ หรือจะให้กินไข่ต้มไข่ขาววันละ 6-7 ฟองกินไม่ได้ นี่เลยทุกคนโปรตีนเจลลี่ของเราค่ะรสโยเกิร์ตนะคะสตรอเบอรี่โยเกิร์ตแล้วก็รสโกโก้รสช็อกโกแลตค่ะ จะบอกว่า1ซองให้โปรตีนถึง 13 กรัมค่ะ น้ำหนักตัวเท่าไหร่คูณไปเลย 1.5 แล้วก็กินโปรตีนนะคะ จะลดน้ำหนักได้แบบถาวรแล้วก็เห็นผลมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ใครที่ลดน้ำหนักไม่ได้ผลเอางี้ดีกว่า นั่นแสดงว่าคุณขาดโปรตีนค่ะ คุณไม่มีกล้ามเนื้อไปเผาผลาญไขมัน ดังนั้นคุณต้องเสริมโปรตีนเพื่อให้คุณมีกล้ามเนื้อแล้วก็เอาไปเผาผลาญไขมันได้นะคะ ใครสนใจล็อตก่อนเปิดตัวนะคะล็อตก่อนวางตลาดจริงวันที่ 5 ธันวาคมนี้นะคะ ก็ราคา 890 ซื้อ 2 แถม 1 ราคานี้จะอยู่แค่ถึงวันที่ 5 ธันวาคมเท่านั้นนะคะ ฝากด้วยนะ